สวัสดีครับ วันนี้แม่ผมจะมาเก็บลูกหม่อนเต็มต้นเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูแม่ผมเก็บกันนะครับ ลูกสีแดงๆเต็มต้นเลยนะครับ แต่ถ้ามันสุกมันจะเป็นลูกสีดำครับ ได้แล้วครับลูกหม่อนของแม่ผม สีแดงรสชาติจะเปรี้ยว เดี๋ยวผมชิมให้ดูครับ เปรี้ยวมาก
เปรี้ยว
ขอบคุณที่รับชมบ๊ายบายครับ
ใช่ปะ กินได้นะ เนื้อ <laughs>